บมมนมองแค่วูบเดียว,วอะไรแบบเขาต้องเป็นแบบที่เจ้าคือบ้างเถื่อหลาจะเหนื่อยแต่ถ้าบอกตัวเองว่าเป็นอย่างเหนือ่อยเหนื่อยเทื่องคันแบบถามตัวเองว่าห้าสีไวยอยู่บบก,กับสิ่งที่ห้องถืออยู่แบกบอยู่ตอนนี้มันหนักแห้งนั่งหายผู้เดียวกับลายเชื่อแต่ขากิ่งแข็ง มันหลายๆอย่างแต่ล่ากบ็บอยวที่ผ่านมาคือข้อหมอนแอของเฮาเก็ดให้ลายสิ่งลายอย่างทำว่าศิลปินหนักหง้องถ้าบ่มีเงินมาไล่ก็คือมันไปต่อบ่ได้มันมาไล่นี่ก็ทำว่า,าบางคนก็นสิว่าโอ้อันนั้นอันนี้ มาไล่เนี่ยมันก็คือกำลังใจที่เผนโอบอุ้มเอาพอหักเนี่ยหักเขาผลทิ้งเปล่าเขามันคือมันก็สำคัญในชีวิตนั่นแหละอาจจะบอกอีกมุมหนึ่งบางบางคนสิบอกเขาใจบางคนเหรออ๊้ยอันนั้นอันนี้มาไลยอันนั้น้าศิลปิ้นผมไม่มาไลยเขาก็อยู่บได้มันบ็ต่างอย่างคือกับวงมันบ่มีงานนะเขาก็อยู่บได้คือกันอื สีอาใช้แต่ขาโตสมุดขาโตงานละขาล้อยที่งานละพันมันก็แทบสุบมบเรืยออยังแล้วม,มันหมดต่างอยังคือสิ่งที่เขาเห็นหอยู่สวยงามเขาต้องลงทึนเ่าใดต้องใส่เท่าใดมันถึงได้ฉาบช่วยให้คนเบิง่งบวชอยู่ด้านหน้าจอนหน้าสื่อหรือว่ากล้อง ก็บอกวาจะต้องแต่งงานบางคนนี่ไปจ้างหอดสร้างไปจ้างหอดอ่าอย่างโปรดักชันดีๆบอกว่าจะเป็นการดีไซน์ร่าออกแบบฟุดต่างๆนะานาเ้่องคนที่พระจกประสบความสำเร็จดีแต่ก็ย่อมหากว่าเก่งเก่งอย่างเดียวบพอต้องมีเงินนำอืม คือถูกมือ,มอมหล่าวเาสื่อท้าหล่าบผมมีเงินมาไลายบมมีกำลังใจจากโคหกเนี่ยเไปต่อไปได้ทาว่วลาไปงานโคหกขอน i p o n ขอบุรละผิวเนาะเป็นเอาไปเพิ่นหาา่างาโตะหลานอันนี้คือก็บุ๊บได้ดีใจที่แบบขอปุ่มเอาลูกเงากับคนเราคนหนึ่งคือแบบขอแบบ็นดู นีเขาคือลูกสาวหลักก็ดีใจกับโอฮักเนี่ยฮะบันหักเป็ดน้อยบันหักเรือสำลักหลวงโคบันหักเป็ดน้อยบันหักพลังบวกแล้วก็พลังเนี่ยพเพื่อนไห้กำลังใจหลกักก็ดีใจที่แบบเพื่อนปกป้องหลายๆเวลาที่มันผ่านมานี่ก็คือมีทั้งดรามา่าด้านดีแลังก็ด้านลบเนาะแต่เพื่อนก็โอบอุ้มปกป้องหลกักที่ใจ ทั้งที่เพ่นกับบริฮูจากเฮาโ่เคยันหนาเห็นตาแุกทุกคนคออกมาปกป้องป่อคอแหน่แม่มันซุดๆแล้วสำหรับกุญยิงคนหนึ่งพอแลาผู้สื่อควา่ใจ มันดีใจแบบบ๊อบถื็หลักขอบคุณกำลังใจนะคะดีใจบงอบถืกหลาถือร้ายหลยอยางทราม่าเสียงไร่ลาะไรล่วคลับเอาไละไวเนี่ แต่สิ่งหนึ่งคือลาวอยอมถอยคือกำลังใจที่แบบพอหักไม่หักให้หลาเป็นให้โอกาสเราได้ชู่วนชีวิตหาเงินเผื่อเลี้ยงครอบครัวอะกันอนาคตเจ้าขอแต่ละตัวหลายเองกตต้องพัดใาตัวเองเพื่อกันเราเป็นคนมนุ่งมีความผูกข้อมู่ก็หาในชะ่ไหม ผ่านมากับชีวิตในลปรุกรุกค้างมาได้หาโอกาสแกะมีคนที่แบบพยา,ายามใส่ลายประชีสารพัดสารพีรว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆอะไรทั้งเรื่องคาไม่ที่ทั้งเรื่องคาสุดเออตรงๆแบบมันไวแล้วแล้วก็เรื่ององีก ว่าโอ้อย่างแปดกิโลแพบบอกคือลาบอด้ว่าหลานย่างแปดกิโลเนาะแต่วันละย่างท่าทีมากนะีถ้าเปรียบเทียบนะทาโบมีคนมาสอนเนะี่ยมันข้าวๆเกือบแปดโลเลยหวข้นกับตีปบะต,ต่างๆนานาสารพัดสาร,สารพีราบอกเลยโมมีผู้ได้อยากลำบากขนาดผอบางคนนะ หือนมาเชียร์ละบางเถื่อมันหาหลบก็ได้แต่ต้องได้อยางจำเป็นนี่คือแบบลาห่อเรื่องเล่าลายลายลายยังแต่ว่าก็ดีใจ ทั้งๆท,ที่แบบพอหักไงหักบางคนบหไดดินหมดตาลายพี่น้องบางคนบหไดดินหมดตาลายแต่คนไห้กำลังใจและการให้ลูกสูงทุกมือนี่ลาดีใจทุกคนลายคนกับบางคนกับอยากพยายามล้มอยากพยายามทำลายลาแต่ลากระโโบหูหย้อนอยัง บุญบอกหรือยังละ่ะกบุญบางคนนี่ออกมาต่างช่องนี่ใช้หาปริจีวายเหาต่างๆนั่นห่ะรูคำลาตั้งแต่มื้อขี่รถจักรมา้าวหน่อยขอติดตามทุกช่องโอ้ขอบคุณค่ะกะ มันเป็นบุญกว่าจะขันขีดอีกมุมหนึ่งเลยหลายคิดป้าคะแนนหยางมาในี่ใกล้เลยหดแปดแปะโลนี่หดแท้ๆยาสีแบบกะระยะคร่าวๆนะยาสีหลุดอีกแต่ว่าแปดสูตดีแบบมีกจอมมาสอยมีผอกระมาสอยอีกกัะบอกกาคือหลุดมันยากเออเราก็ขึ้นซีดีเบิร์นขาทางคะแนนเขาไปเห็นเนี่ยบลายบอดี้นี่ป้าคุดาภาพผุออกเลย หัวใจมันมันมันเต็มอยู่มันมันคำแบบโอกาสมาแล้วเขาบบไปบบได้เขาบนนู่นนี่นั่นกับกับบขม่มีโอกาสแล้วสิมาเพราะว่าลาตั้งใจได้ว่าะ้าสม,มุด่าเขาไปแล้วถ้าโบประสบความสำเร็จเทากระสิกับในงานเลยแต่ลาสิทอยแล้วถอ,อยแบบว่าพ่อก่อนนะทีตั้งใจ เก็บเงินนะนคิดมาน,นี่แต่ว่ามันหลายหลายอย่างคือมันหลายหลายอย่างสบายออกมาลูกสาวจะได้สบายใจนะครับสุดๆขอบเพิค่ะสุขด,ดีเจอคนดีแม่นค่ะพอหนูดีใจแต่กับพอ,อเราก็เอาเบอร์โทรให้ละคับแม่ได้ระบบมีปัญหาอย,ยังกระทู่หาพพอเดอร์เราอะสิ ก็ดีดีอีหลีเอาตอนนั้นล่ะมีเงินติดตัวอยู่สองพันใจขาดโหลดข้างล่างงานเลี้ยงเรืออยู่ตัวมันพันกว่าบาทมั้งเอาไหงเล่าขาดโหลดขาวิ่นนะสองลอยแล้วก็ยังบอกเอาแล้วเกงใจแล้วบอโอเป็นยังลอยคะแนนอันลูกมนี่บนอันนันอันนี้พอกระดีใจแล้วแล้วว่าสินะอืมชุ้มคอทำหน้าที่ขอ,องเราให้ดีพอน้องอยู่ระดับสูง คุณเรื่อยๆโอ้แ okay, ก้ไขเรื่องเสียงเรื่องเสียงตันแค่นั้นจะยอดเยี่ยมมากโดยพอม่ะทำง่ายๆดูสะะิโดยโดยโดยพิงพิทนอนหนองราขอโทษเนอร์โดยอะไรคือแบบหลายๆคนที่แบบโอ้เข้ามีเรียนแล้วตึงเข้าอันนั้นอันนี้คือแบบรักเอาไม่ได้บ้านเนีะ คืองหลักคือเรานะคนมันจีแบบคนมันมีอลากระโบมอลามันกระตาดกันทุกคนมันทุกลายฉีบ,บอ,อกเลยนะเสน่ห์ของคนแต่ละคนมันกับโบคือนะกันสูุปาไก่เลยสุสีบางคนนี่ค้นบบมีลอลานี่ยิเป็นตะเบ,บิ้งใส่เสื้อมืุ่องขาดๆกันเนี่เป็นตะเบิ้งข้นนี่เขาเป็นเขามันคนเขาเอ่ยนะคนดูดีนะ ต่างๆแตาบางคนหน้าตาบุดีใส่ราคาเป็นสองสามหมื่นมันก็บอเป็นตะบึงอันนี้เขาบอกไปฟังยิ้มสู่ๆยิ้มสวยๆเดินหน้ากับกำลังหัวจะได้มีกำลังใจน้องโซล่ายาท้อแต่พอได้จะยาท้อถอยรหัาที่สอบเขาอกอันไ้พอให้แม่เขาดูคงกินรัคาที่สอบ บ้านเนี่ยหลายปะเทศเงนินเราเขาทุ่มทองเงินมาไล่ได้มากเราคุณกินอีกเราไปจ่ายค่าบ้านล้างน้อยพอแล้วพีเจกหนึ่งเอฟซีซีเจเกตเชียร์ลูกตลอดความคุ้นทางเงินมาไล่กันนี่พอหกักไม่หกักไปต่างประเทศใน,นยังใน,นให้ใน่าระบายเงิงซือออกมาถึงแม่จะช้ำ สวยให้น้องไม่เจ็ดปวดจนกลายเป็นซึมเศร้าโดยป้าสิเกตุงนี่หมดแล้วอเป็นรัไข่้าปูหนักประมะาบหลายห่ายโลสิดสี่คนข้าพุทธี ลูกเดินหน้ามาไกลเดินต่อด้วยหลัากกระดีใจนะคะพี่น้องวันที่ยังก็ไม่รับรางวัลอ่ายังหลักกระปุกหนึ่งหนึ่งครับแข่งเหม่อมะฮอร์คุณยาหนุ่มน้อยแล้วก็ดีอยู่สินอนหลักระดีใจหัว,วย, P N A ยังมันทนะี่เอ็นเอวายี่มอยน่ะตลกมันเนี่ยตลกบอก องกมาบัดเดียวกับหัวคว,ควันสูตรต่อไปพ่อจะเคียงข้างลูกไปแต่ร้อนแม่จะเน้นคุ่มหนพ่อคาราโด้เลนะคะเอื่อนเห็นเอื่อยเปิงแงมได้กามกีแห้งสูตรต่อโดยคำแปลงสูดไอเสดไอสูดลมลุกพุกงขัง้น ตะกี้การขายเครื่องขายของในติดต่ตกันต่อเขาก็ได้ขายอยู่แต่ว่าด้วยแบบเหล็กเงื่อนเอียงหลายหลายอย่างบ้านเฮามันมันบวกลงถี่แล้วมันเฟ้อป่วยไปต่อบ่วความดีมันเป็นสิ่งที่มีในจิตใจเรามันจะแสดงออกมาทางหน้าตาทําให้คนมองเห็นได้ชัดเรียกว่าอลร่านั่นเองนั่นเรา กี่าคล้ายสิ้นห้องสิ้นแหงเดียวๆคล้ายเบิดไเบิดอนะไรๆยนั้นยิมแหงเรื่องใจโอ๋ออันั้นเขาเอิ่อนหงิมเหอยอหิมหน่อยหงิมแบบนี้อันั้นเขาเอิ้นหัวเ <c oughs> จ้าหนีงก็งแงงแงหัวอันไะหน đây, ยิิมอันใน,น,นหัวมันดิหรือว่าลาไม่ว่านแงงแงหัวอ <c oughs> เอายงิมเขาก็ตัวแบบหิมแล้วนี่แหละ ห oh, ja. sí, sí, ัวนี่โอ้ตายเจคนนิมอ้ยตาที่บ้านไอ้โาเอิ้นยิ้มวันนั้นะติ๊กเกอร์หัวเท่บูไปเฮี้ยนมาใไหม่นองเป็นคนส่งดีที่สุดที่คือลุกทุงมหานาครจะสัมภาษณ์นองนักห้องทุกคนอยากไปออกอากาศที่คือีนโอโดยขอบคุณค่ะ ถ้าได้ตัวดีบอกเอ็กพีในเรื่องกันคำลายโดยโดยแ้่บอกตัวดีสิคุณ ดีใจหรือกับผู้ใจที่แบบไปดูดเลขพอแม่